หน่อจากดินเนี่ยจ้ะ โอ้ พี่น้อง โอ้ นี่จ้ะ หนึ่งหน่อจ้ะ สองจ้ะ สามจ้ะ สี่จ้ะ นี่จ้ะ ห้าจ้ะ หกจ้ะ หกแล้วนะจ้ะ แปดจ้ะ เก้า 10 10 หน่อแล้วจ้ะพี่น้อง นี่ค่ะ อีกหน่อหนึ่ง จ้ะพี่น้องจ้ะ เพราะว่าว่างาบ่ได้หานำร่องนะ สวัสดีจ้ะพี่น้อง มาพ้อกับบ่าวสาวไทเลยเนาะจ้า มาพ้อกันตอนบ่ายจ้ะพี่น้องจ้ะ มาเบิ่งเห็ดขมจ้ะ อีเป็นจ้ะ เมื่อเช้านี้ไปเก็บเห็ดไข่มานะจ้า ตอนบ่ายมาเบิ่งเห็ดขมจ้ะพี่น้องจ้ะ มาเบิ่งนำกันเนาะจ้ะ มาลุ้นนำกันว่าอีมีให้เก็บบ่จ้ะพี่น้องจ้า สองดอกจ้ะพี่น้องจ้ะ เห็ดขมจ้ะ
เข้าจักหน่อยครับพี่น้อง แล้วหาเบิ่งไปเรื่อยๆ ครับ
บ่อายดอกว่าไงบ่ นี่ดอกไง
เอาหรอวะ เอาดีกว่า
เอาอยู่จ้ะพี่น้องจ้ะ แม่ว่าเฒ่าก็เอาไปเลยจ้ะพี่น้อง เผื่อต้มได้ อายอยู่ล่างนี่ดอกนะ ป่าหกจ้ะ หากันต่อจ้ะพี่น้อง ให้ได้ก้อยนะจ้ะพี่น้อง เฮามาไกลอยู่จ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะ
นี่ก็พอดอกงามครับพี่น้อง
จีน้อย
ดอกน้อยครับ แล้วแต่แซ่ บางแซ่ก็ดอกน้อยครับ
สองดอกจ้ะ ขายาวจังจ้ะ จ้าพี่น้อง หาเห็ดขมบ่ได้เนาะจ้ะพี่น้อง เอาหน่อไม้แทนจ้า
ได้พอก้อยนี่แหละครับพี่น้อง
หน่อไม้ไร่จ้ะ ย่าก็หาหน่อไม้เนาะจ้ะ ที่มานำกันนะจ้ะ เพิ่นได้ตั้งหลายเนาะจ้ะ มาแดงว่าอีบ่ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งหลาย ว่าถ่ายให้พี่น้องเบิ่งจักหน่อยนะจ้ะ
หน่อใหญ่ดีนะครับพี่น้อง ไฟบ่ไหม้ครับ แต่ว่าออกครับ
เอ๊ะ หน่อหนึ่งน่ะ
เปลี่ยนแผนครับพี่น้อง มาหาหน่อไม้กันครับ
โอ้ หน่อนี้หน่อบักใหญ่จ้ะ ไปไปไป หาต่อ หาต่อ
อีกหลายอยู่ครับพี่น้อง อีกหลายกออยู่ครับ
ก็เกาะแกะๆ เลยเนาะจ้ะพี่น้อง เป็นตามันดีจ้ะ นี่หน่อหนึ่งอะ
บ่เห็น
ไม่ไป นี่หน่อหนึ่งเอาได้บ่นะ โอ้ ขาวๆ เลยจ้ะ
หน่อไม้ไร่ครับพี่น้อง
พี่น้องจ้ะ เห็ดขมได้ส่ำนี้นะจ๊ะ อีกค่ะ ไปหาหน่อไม้ไปต่อจ้ะ อันนี้ของย่าจ้ะพี่น้องจ้ะ อันนี้ของเฮาจ้ะ มาแลกแต่ว่าอ้ายบ่ฮักนะจ้ะพี่น้องจ้ะ ของย่างเล็ดอยู่จ้ะ
โอ้ย ไปค่ะ
หากันต่อจ้ะพี่น้องจ้ะ แหนงหน่อไม้ไร่จ้ะพี่น้องจ้ะ
ไฟบ่ไหม้จะออกพี่น้อง ต้นปีรองครับ
หน่อไม้ไร่จ้ะ แหนงหน่อไม้ไร่นะจ๊ะ
ก็เอาข้อก็ได้ครับ อ่อนเลยครับ
อ่อนๆ จ้ะพี่น้องจ้ะ ยามนี้บ่มีให้แล้วจ้ะพี่น้องจ้ะ ข้อยังบ่ทันออกเนาะจ้ะ หากินยากจ้ะ ได้ จ้ะ
แล้วก็นี่หน่อหนึ่ง
หน่อบักใหญ่เด้เนาะจ้ะ
ตอนนี้ว่าใหญ่คักครับพี่น้อง
<laughs> ยังบ่ฮอดยามก็เห็นเนาะจ้ะ เขาออกนำร่องจ้ะ
เอาก่อน
หน่องามๆ เลยจ้ะ
อีกหน่อหนึ่ง
อยู่ในเล้านะจ้ะพี่น้อง มืดจ้ะ
เป็นร่องครับพี่น้อง ร่องป่าหน่อไม้ไร่ครับ
ไปต่อจ้ะ
หน่อน้อยก็เอาครับ เอาแต่บ่น้อยหลายครับ
นี่หน่อหนึ่งนะ สามหน่อจ้ะ นี่หน่อหนึ่ง
สองหน่อเท่านั้น
ให้อีกหน่อหนึ่ง
เห็นบ่ครับพี่น้อง มืดบ่ครับ
บ่มืด งานดอกหน่อหนึ่งสั้นๆ จ้ะ
ยาวโพดครับ
ให้พี่น้องเบิ่งเด้อ หน่อบักใหญ่จ้ะพี่น้องจ้ะ มีอีกบ่
ส่องก่อน
ต้องหาเบิ่งดีๆ นะจ๊ะพี่น้องจ้ะ นี่หน่อหนึ่งจ้ะ ได้ล่ะ หน่อยาวๆ นี่เนาะจ้ะ เอาไปปอกเอาเนาะจ้ะ
ไปห่อนเอาคอก็ได้ครับพี่น้อง คออ่อนครับ
จ้ะ
อีกหน่อหนึ่งอยู่ไหนครับพี่น้อง
หน่อหนึ่งจ้า หน่อจากดินเนี่ยจ้ะ อู้ พี่น้อง โอ้
เอาบ่หน่อนี้
เอา ใหญ่อยู่แล้วจ้ะ <laughs> ใหญ่กว่าหน่อไม้ไฟอยู่จ้ะพี่น้องจ้ะ อันที่ว่าเพิ่นไปหาหน่อไม้ไฟ อันก่อหยังก็ไอ้ ก่อโจดเด้ หรือก่อหยัง ก่อโจด ก่อน้อยๆ ที่ไม้นะจ้ะ เพิ่นแฮ่งหน่อน้อยจ้ะ อันนี้ยังว่าพอปอกได้อยู่จ้ะ
อันนี้ก็เอาครับพี่น้อง นี่แฮ่งอ่อนครับ ขาวจั๊วะเลยครับ
พี่น้องจ้ะ วิธีการไปจ้ะ
การห้ามครับ
ต้องแบบใส่สายตาเพ่งเล็งมากเลยจ้ะพี่น้อง ถ้าสิเห็นนะจ้ะ นี่ไว้
แม่นเลย
หน่อหนึ่งบักใหญ่เลยจ้ะพี่น้องจ้ะ โอ้ หน่อบักใหญ่จ้ะ
ส่ำนี้ใหญ่คักครับพี่น้อง หายากครับ
อายกกระตาขึ้นให้พี่น้องเลย หลายเด้ละจ้า พอแกงแล้วจ้ะพี่น้อง แต่ว่าหาไปให้มันคุ้มมองพ่อไปลัด แต่พ่อขี่วิกเอาไปลัดจ้ะ อ้ายหน่อหนึ่งแล้วเนาะ
หน่อหนึ่ง
หน่อหนึ่งจ้ะพี่น้องจ้า
แกะให้พี่น้องเบิ่งครับ ใหม่ๆ อ่อนๆ เลยครับ
จ้า อันหน่อยาวก็หักเอาเนาะจ้ะพี่น้อง ยามนี้ <laughs> หน่อไม้อึดจ้ะพี่น้องจ้ะ เดี๋ยวดิ หน่อไม้ยังบ่ทันได้เกิดนะจ๊ะ
เดี๋ยวฮอดยามหน่อดินออก เราจึงเลือกเอาครับพี่น้อง
<laughs> ยามนี้เลือกบ่ได้นะจ๊ะ จ้ะ หน่อนี้จ้ะ เอาอยู่นะจ๊ะ ยุงกัดละไอ้นั่น นอนงบง่ายนั่นน่ะ เด้อ นะ ว้า สองหน่อจ้ะ อ่อนๆ อยู่นะจ๊ะ กอนั่นนี่แหละ นี่หน่อหนึ่งจ้ะ ยุงก็หลายหลายนะจ๊ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เห็นไหมจ๊ะพี่น้องจ๊ะ
นั่น
โอ้ หน่อไงจ้ะ นี่ ป๊าด พี่น้องจ้ะ ว้าว หน่อบักใหญ่ อุ้ย น้อง
โอ้ ตาดีแท้ เบิ่งป้อนเบิ่งครับพี่น้อง เบิ่งความอ่อนครับพี่น้อง
ป๊าดจ้ะ งามงามจ้ะ
โอ้ โอ้
มื้อนี้วันที่ 1 นะจ๊ะพี่น้อง ที่ 1 เมษา อย่าว่าคลิปเก่าเด้อจ้ะ คลิปล่าสุดจ้ะ วันอยู่นำร่องก็เลยออกก่อนนะจ๊ะ
ดินก็ยังเปียกๆ เลยครับพี่น้อง
เดี๋ยวอยู่กอลุ่มเบิ่งไปไอ้ ไอ้ลงไปเบิ่งกอลุ่มจ้ะ
โอ้
ให้นู่นลงไปลุ่มก็จ้ะ หน่อหนึ่งคือขี้ตมนี่นะจ๊ะ
อ่อนมากครับพี่น้อง
โทรศัพท์อ้ายอยู่ได้
อยู่อันกระเป๋า
จ้ะพี่น้อง เบิ่งวันที่นะจ๊ะ นี่จ้ะ วันที่ 1 เมษานะจ๊ะ นี่จ้ะ ตอนนี้ก็อีก
บ่าย
3 บ่าย 3 แล้วจ้ะพี่น้อง ยังบ่ทันตัดต่อคลิปเห็ดไข่เนาะจ้ะ
หากินครับพี่น้อง
เมื่อแรกว่าอีไปอันฟันลำมันนะจ๊ะพี่น้องจ้ะ ว่ามื้อนี้ก็วันพระ พร้อมอีไปเฮ็ดเวียกกิ๊กๆ ก๊อกๆ ได้อยู่จ้า ก็เลยคิดฮอดเห็ดขมจ้ะ มาเบิ่งเห็ดขมแล้วบ่มีก็เลยมาเอาหน่อไม้จ้ะ ถ่ายหน่อไม้ให้พี่น้องเบิ่งจ้ะ
ลงซะหนึ่งวันพี่น้องครับ บ่เป็นหยังครับพี่น้อง ว่าแต่บ่แม่นคลิปเก่านะครับ
หน่อหนึ่งนะจ๊ะ นี่ได้อีก
เอามาหมกครับพี่น้อง มาเบิ่งมาหมกครับพี่น้อง
กันสั่นกันนักๆ นะจ๊ะพี่น้องจ้ะ หลายแล้วจ้า พอแกงได้แล้วจ้ะ แต่ยังบ่สุดเทื่อนะจ๊ะพี่น้องจ้ะ ต้องไปสุดแล้วก็ไปหาพ่อ พ่อลัดอยู่หนทางนะจ๊ะ อ้ายหน่อหนึ่งนี่ นี่ เก็บสมอตำตาอ้ายจ้ะพี่น้องจ้ะ
บ่ทันได้เฒ่าให้สิตาบ่ดี มดก็หลายครับพี่น้อง มดตัวดำๆ ยังอีบอกพี่ดิ พี่ดิ พี่ดิ โอ้ โอ้ โอ้
น้องอายบอก หุ่นนะ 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 หลายจ้ะ ป้าด พี่น้องจ้ะ มึงจ้ะ น้อง นี่จ้ะ
สองหน่อครับ
ใช่ก่อ หน่อหนึ่งเอาบ่
เด้ เด้
นั่นน่ะจ้ะพี่น้อง ให้หมดจ้ะ
บ่เห็น
พี่น้องยังเห็นเลยนะ
โอ้ โอ้ มันเลี้ยวไกล
หน่อนี้นี่ หน่อน้อยซ้ำเนาะจ้ะ เอาบ่
บ่เอาแล้ว
เอาได้หน่อใหญ่เลือกได้แล้วจ้ะ
ตอนแรกย่านบ่พอแกงครับพี่น้อง หน่อใหญ่เอาเบิด
โอ้ หอยขึ้นมาหักกันนะจ๊ะ หอยขึ้นหักอยู่จ้ะ
นี่พอได้หน่อใหญ่แล้ว เริ่มเรียกแล้วครับพี่น้องครับ นี่ครับน้อง
สองหน่อจ้า จ้ะพี่น้อง เบิ่งกอนี้จ้ะ หนึ่งหน่อจ้ะ สองจ้ะ สามจ้ะ สี่จ้ะ นี่จ้ะ ห้าจ้ะ หกจ้ะ หกแล้วนะจ้ะ หกหน่อแล้วจ้ะ มีไว้ มาฝั่งนี้ ฝั่งนี้จ้ะพี่น้องจ้ะ กอเดียวกันนะจ้ะ นี่หน่อหนึ่งจ้ะ เขาได้แล้ว เจ็ดจ้ะ เอ้า <laughs> ลงซูมจ้ะพี่น้องจ้ะ เจ็ดหน่อจ้ะ นี่จ้ะ แปดจ้ะ เก้า 10 10 หน่อแล้วจ้ะพี่น้อง นี่ค่ะ อีกหน่อหนึ่ง 11 หน่อจ้ะ นี่บ่ กอนี้มี 11 หน่อเลยเนาะจ้ะ จ้ะ กอเดียวนะจ้ะพี่น้อง เกือบได้แกงจ้ะ
ขอก่อนครับน้อง ยาวโพดครับ ข้อก็เอาเลยครับพี่น้อง อ่อนๆ เลยครับ โอเค
นี่หน่อหนึ่ง หนึ่งหน่อจ้ะ ต้องไล่ก่อนนะจ๊ะพี่น้อง แล้วอีก ลืมหักมาแล้ว สอง สาม หันอีกไอ้นะ สี่ นี่หน่อหนึ่งจ้ะ สองหน่อจ้ะ อีกหน่อหนึ่งไอ้ โอ้ หนูบ่เห็นหน่อนั่นจ้ะ เอาหน่อนี้ให้อ้าย จ้ะ
หมดเต็มมือเลยครับ
พี่น้อง กอเก่านะจ๊ะ เมื่อกี้เฮานับได้จักหน่อ แต่เพิ่มอีกหน่อหนึ่งจ้ะ จ้ะ หน่อบักงามเลยจ้ะ กอนี้นี่ค้ำคูณจัง <laughs> เนาะ คิดได้แกงจ้ะ
อ่อนครับ จั๊วะเลยครับพี่น้อง
บ่โฟกัสนั่นจ้ะ นั่นจ้ะ โฟกัสแล้วจ้ะ อ่อนๆ จ้ะ สองหน่อจ้ะ
น้อย บ่เอาครับ
จ้า นี่นะจ้ะพี่น้อง ผลงานของเฮา หน่อไม้ไร่จ้ะ คือแหนงหน่อไม้ไร่จ้า นี่จ้ะ เต็มกะต่าเลยเนาะจ้ะพี่น้อง ไก่แกงจ้ะ ฮอดอีได้ต้มแล้วจ้า นี่จ้ะ แต่เฮาอีปอกแล้วก็แกงจ้ะพี่น้อง ไก่แกงกับหมกจ้า จ้ะ หน่อไม้แรกของปีจ้ะพี่น้อง <laughs> จ้ะ ไปแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเลยจ้ะพี่น้อง สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ ไปแกงใส่เห็ดขมครับพี่น้อง
คือน้องอายนะ ถอดรองเท้าแล้วจ้ะ นั่นจ้ะพี่น้อง เพาะอยู่เทิงพุ้นจ้ะ
ต้มหอ
จ้าพี่น้อง นี่ของย่าปอกแล้วแล้วเนาะจ้ะ ถ้าหนูกับอายหาจ้ะ จ้ะ อ่อนๆ เลยจ้ะ หน่อไม้แรกของปีจ้ะ กำลังขี่รถอยู่จ้ะพี่น้อง กลับแล้วจ้ะ หลวงพ่อตากับแม่ยายขยันขยันนะจ้ะ เดี๋ยวอีปอกซอยกันนะจ๊ะพี่น้อง ขี่รถแล้วก็ปอกซอยกันจ้ะ
หน่องามเนาะ สู้ประเทศมา
<laughs>
แต่ว่าเราได้อย่างใส่
จ้าพี่น้อง นี่เนาะจ้า ปอกแล้ว แล้วล้างแล้วแล้วเนาะจ้า แบ่งให้ย่าหน่อยหนึ่งจ้ะพี่น้องจ้า เพราะว่าของย่าบ่ได้หานำร่องเนาะจ้ะพี่น้อง หญ้าออกสีเขียวหลายจ้ะ จ้ะ ของหน่อของย่านะจ้ะ ของเฮาหน่อขาวหลายจ้า นี่จ้ะ แม่อีหมกจ้ะพี่น้องจ้า นี่จ้ะ ได้ตั้งหลายจ้ะพี่น้อง ได้เกือบครึ่งหม้อจ้า นี่จ้า ไปแล้วจ้ะพี่น้อง ต้มแล้วก็อีหมกจ้า